สวัสดีครับคราวนี้ก็จะมาเป็นรีวิวของ <laughs> กล่องที่เขาหากันเนาะอย่างกล่องชุดมันเป็นอะไรนะ special festival ของเซตปี 2025 นั่นเองปีที่แล้วก็จะเป็น promo พวกเป็น art ของคนไทยเนาะที่ art วาดไปรอบที่แล้วรอบนี้จะเป็นการ์ดแบบชุด frame rare เป็นของ trigger เนาะเป็น trigger text เลยแต่มันจะเป็นของแบ่ง nation เนาะก็สีแดงจะเป็น front สีเทาดอเขียวแล้วก็ดอที่ดอจะพูดให้ก็มีสีเหลืองเขียวเทาแล้วก็ที่เหลือสีแดงน้ำเงินจะเป็น front เนาะก็เป็น text มาเลยก็แน่นอนครับสำหรับใครที่อยากหาพวกการ์ดที่เป็นพวกชุด text อะไรอย่างงี้ text ที่หายากๆหรือตามวิธีในนี้ก็แบบ หาแบบไม่มีป้อมทองว่ะก็เอาแบบนี้ก็ได้เป็นหรูเหมือนกันเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ตอนนี้คือลงของกรุงเทพเนาะก็ที่ผมหาได้จะเป็นของภาควีหมดเลยก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะได้ของชุดภาคดีผสมด้วยเนาะก็รอกันไปอาจจะประมาณสิ้นเดือนจริงๆครับตอนนี้ยังเกือบกลางเดือนอยู่เลยกำลังแบบปลายเดือนอยู่เนาะที่ผมหามาได้ก็มีประมาณ12กล่องเนาะก็หาให้เพื่อนผมช่วยหากันไปก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวชัวร์แบบกล่องแรกก่อนเนาะเอาแบบเอากล่องแรกก่อนเดี๋ยวกล่องที่เหลือเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าหลังกล่องจะได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นชุดของ VSD 04เนาะที่ผมเคยรีวิวไม่เคยรีวิวบอกว่ามันเป็นแบบชุดของเริ่มต้นของภาค V เนาะอันนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันสามารถเล่นได้เลยเนาะชุดเดียวกันขออนุญาต อันนี้ผมแกะมึงแกะซีลแล้วผมควรอ่านพร้อมกันไม่เป็นไรก็มาเปิดปุ๊บรู้กันเพราะแบบคือเปิดแล้วมันจะเจอนะที่ผมสังเกตในกลุ่มนะอันนี้จะเป็น สนามก่อนเนาะ หนึ่งสองสามกูว่าไม่เห็นเลยเนี่ยมันเห็นเลยเป็นเทาผมว่าเทาสีเอ้ยเขียวโอเคโอเคมันออกมาสีแบบยังไงอ่ะ มันมีความเทาไอ้พอใส่ซอสก็ได้ของดีหน่อยก็เป็นเมกุมิเนาะหรือเมกุมินวะช่างมัน <laughs> นั่นแหละเมกุมินมันน่าจะโคโนสุบะปะวะนั่นแหละ จุ๊บ วาย ผมกลัวตรงข้างหลังนี่นะมันแบบยังไงอะมันติดเทปอะ โห อันตรายจริงครับอันนี้ต้องระวังเนาะ โอเคอันนี้ก็มันไม่มีอะไรกันเลยเนาะมันก็การ์ดที่มันใส่อันนี้ความสวยเนาะก็เพราะว่ามันเป็นฟอร์มแบบเดียวกับนั้นเลยเว้ยถ้านึกถึงอ่ะจะเป็นพวก ออเดอร์จากชุดของ05เลยอ่ะที่มันเป็นพวก full art ที่มันสุ่มจาก CP เนาะก็ฟอร์มประมาณนี้เลยเนาะจะแบบเส้นๆเนาะก็สวยหน่อยก็ของหรูเนาะพวกนี้ที่เหลือก็น่าจะของเดิมครับเดี๋ยวแกะส่วนนี้ด้วยกัน <laughs> ซีลก็แกะยากอีกลูกโอเคอันนี้ก็เป็นซีลแบบใหม่เนาะก็จะเล็กลงนิดหน่อยเพราะเป็นชุด99ด้วยนะครับอันนี้เข้าใจได้ มาเราแล้วก็จะมีหลังกล่องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันทั้งสองแบบเลยอันหนึ่งคือแบบของไอชุดของ festival เนาะอันนี้ก็หลังกล่องเนาะไอการโฆษณาก่อนหลังกล่องครับ เป็นหัวซี BT 2
ไหนแม่มีโอกาส
ในเมไอ้ทั้งข้าวมันสูสีนี่นะ
ใช่
โอเคได้ไหมอันนี้ราคาดีเลยแหละ คือพูดตรงนะใบ เมื่อก่อนอะใบละ100เว้ยตอนนี้น่าจะเหลือ50แล้วเชื่อ มันบ้ากดีอะโอเคก็วันนี้เนาะสลับรีวิวกล่องแรกอ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องที่เหลือกัน12กล่องนะก็ตอนนี้เหลือ11ละโอเคครับเอานี้ก็มาส่วนของที่ผมสุ่มเนาะอันนี้ผมก็ช่วยกับเพื่อนก็เลยเปิดเร็วนิดหน่อยไอ้ที่ผมหาได้เนาะที่ว่าแบบ เขาเรียกอะไรใกล้บ้านสุดๆแล้วมั้ง <laughs> นั่นแหละก็จะเป็นSD ของ04เนาะที่เป็นของ Monet Phantom อ่ะที่เป็นพวกสาย water เนาะได้มา4ชุดเลยแล้วก็มี VSD อย่างอื่นๆก็มีพวก Aqua แล้วก็เกียร์เนาะมันจะมี1 clan นี่ก็โกอันนี้ไม่เห็นเนาะแล้วก็พวก BT ก็จะมีของอันนี้มูลาใช่ปะมูลามีกี่ชุดอ๋อมูลา2ชุดเนาะที่ได้มาสไปซ์1นูบา2เฮ้ยนูบา2 1วะ อ๋อนูบา2ครับแล้วก็มูลา1อันนี้ก็พวก clan BT ของภาควีหมดเลยที่ผมพูดถึงนะแล้วก็หลังกล่องหลังกล่องของอันที่แบบที่ทุกๆคนน่าจะหากันเนาะของอย่างชุด festival เนาะก็ที่ผมสุ่มได้เนาะแล้วก็เพื่อนๆที่ว่าช่วยกันสุ่มก็มีของเซียโทยาครับมี4ใบเลยอันนี้คือตั้ง12กล่องไปล่อไป4ครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะมันของใช้เนาะของดอสีเหลืองก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นแล้วก็มาของเท่านี้มันน่าจะใช้แค่ของ คุกมั้งตอนนี้นะปัจจุบันนะดอเทคเนาะก็ได้มา4ใบ
ไอฮีโร่ใช้
โอเคแล้วก็ไอ พวกเมกุมิอันนี้สีเขียวที่ผมเปิดสุ่มในคลิปเนาะก็1ใบ คอนโดยูยุ1ใบแล้วก็เป็นดันจิสี2ใบไอพวกนี้ที่ว่าพูดถึงเนาะอันนี้จะเป็นฟอนต์3ใบแล้วก็ดอก็9ใบเลยโอ้ไม่มีความ balance เลยครับอันนี้เข้าใจได้เพราะมันดอก็แบบ3แบบเนาะก็ มันก็ไม่แย่เนาะก็ไม่เกิน4ก็คิดแค่นี้ก็แล้วก็มีหลังกล่องไอ้พวกที่แบบหลังกล่องปกติเนาะก็จะมีอยู่ก็เป็นพวกอะไรนะหลังกล่อง BT ทั่วไปก็ไม่น่ามีมูลค่าอะไรเยอะขนาดนี้นะครับสมัยนี้แต่จะเป็นแนวพวกนี้คาริชาโดก็คงจะเป็นเนาะทั้งพรีเมียมทั้งวีอันนี้ก็ยัดโซได้นั่นเองก็ไม่แย่ครับผมอันนี้ก็ที่เหลือก็ประมาณนี้รีวิวสั้นๆครับผมสำหรับของ Box Special นั่นเองครับผมก็ให้ทุกคนหาเจอแล้วก็ของดีแล้วเจอกัน